กว้างมากค่ะทุกคนจ๋า มันมีเก้าอี้ให้นั่งแบบน่ารักมากเลยค่ะ นี่ไงกุหลาบ กุหลาบพันปีค่ะทุกคน กุหลาบพันปี เดี๋ยวนิงหาชื่อเขาให้ ชื่อเขา นี่ไงชื่อเขาทุกคน เขาจะมีหลายสีมากเลยค่ะ เขาจะมีหลายสีเนาะ สีขาว สีเหลือง สีขาวอมชมพู สีขาวอมชม เอ้ย เหลือง สีเหลือง สีม่วง สีแดงค่ะ จะมีหลายสีมากเลย อันนี้มันจะเป็นออกขาวอมชมพูจักหน่อยนะคะเนาะ จะไม่ขาวล้วนนะคะ มันจะมีชมพูปนๆเนาะ มันสวยมากค่ะ สวยพันปีเหมือนในชื่อเขาค่ะ ไอ้ช่อนี้มันจะเป็นสีชมพูอมนิดนึงเห็นไหมทุกคน นี่อีกสีหนึ่งพี่น้อง เห็นไหมนี่ สีชมพู บานเย็นอ่ะเนาะ นี่ชื่อเขา แต่ละสีมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ชื่อมันจะไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ มองไกลๆนะคะเด้อ กล้องอาจจะสั่น มันเพราะว่านี่ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นค่ะทุกคน <laughs> มันก็จะสั่นหน่อยเนาะค่ะเนาะ สีบานเย็นสวยเลยค่ะทุกคน อันนี้ เข้มมาก มันจะมีจุดๆสลับด้วย ช่วงนี้ดอกไม้กำลังจะออกค่ะ มันก็สวย มองไปทางไหนก็สวยนะคะนะ นี่ อันนี้ก็อีกสีหนึ่งพี่น้อง อันนี้จะไม่ค่อยเป็นพุ่มเป็นพวงเท่าไหร่ อันนี้จักอ่านว่าอะไรดูนี่ อึ่งกะนิน อุ่งกะนิน <laughs> อ่านผิดอ่านถูกค่ะทุกคน เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาบ้านเราเนาะ อันนี้จะออกเป็นแบบเหลืองๆนะคะ แต่ว่าในกล่องมันจะเป็นสีขาว แต่ว่าในดอกจริงจะเป็นแบบเหลืองอ่อนๆ อันนี้จะไม่มีจุดจ้ะ จะมีเกสรตรงกลางเลยเนาะ งามค่ะทุกคน หนิงถ่ายจนแบบกล้องหนิงความจำเต็มเลยนะคะ โทรศัพท์ความจำเต็ม สีแดงเห็นไหมทุกคน อันสีม่วงนี่ มันก็จะคล้ายๆกันแต่ว่า มันคล้ายๆกันแต่ว่ามันเป็นพันธุ์เล็กๆ มันจะเป็นมาต่อกันนะคะนะมันก็จะเป็นพุ่มๆแบบนี้เนาะ พุ่มๆค่ะ มันเป็นดอกกุหลาบพันปีเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นคนละสายพันธุ์ พันธุ์เล็กอันนี้พันธุ์เล็กจะเป็นสีม่วงเลยอันนี้เป็นสีม่วงค่ะทุกคน อันสีแดงอยู่ฝั่งนะใกล้ๆ กันเดี๋ยวดูสีม่วงก่อนเนาะค่ะเนาะ กล้องหนิงมันก็ไม่ค่อยซูมให้นะ บางทีก็มัวเองอะไรแบบนี้ค่ะกล้องโทรศัพท์ค่ะทุกคนต้องทำใจเนาะ <laughs> สวยงามค่ะอันนี้สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะมันเป็นดอกน้อยๆนะคะ นี่สีแดงทุกคนเห็นไหมแดงแบบแดงเข้มมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวดูชื่อเขานี่ไงชื่อเขา โอ้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อเขาชื่อเขาอยู่ตรงไหนชื่อเขามันจะต้องเป็นโรสอะไร นี่ชื่อเขาอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย โรสเดนดรอปอะไรเนี่ย บาเจนบาเดน <laughs> มันชื่อ อะไรก็ไม่รู้อ่ะอ่านไม่ออกแต่มันคือดอกกุหลาบพันปีภาษาไทยนะคะนะ <laughs> มันมีลายสีสันมากค่ะทุกคนสีแดงเข้มนะคะ หนิงว่าสีแดงเข้มไม่ค่อยสวยเท่าอันสีชมพูนะสีชมพูสวยกว่า อันนี้มันจะแดงเข้มแบบเข้มมากเลยค่ะทุกคน นกร้อง มันมีไผ่ด้วยนะคะทุกคนไผ่ กอไผ่ แต่ไม่ได้หน่อใหญ่เนาะ ไผ่ประดับ สวยไหมพี่น้อง เหมือนอันดินแดนอะดินแดนสวรรค์เลยค่ะทุกคนจ๋า อันนี้ก็แม่นนะคะนะ อันนี้ก็แม่นเลยเนี่ยกุหลาบพันปีพี่น้อง นี่ดูชื่อเขาเนาะค่ะเนาะ มันจะขึ้นด้วยตัว R ตัว R จะเป็นพันธุ์เดียวกัน ชื่อเดียวกันแต่ว่าคนละสายพันธุ์อะไรแบบเนี้ย คนละพ่อแม่ เอาพูดง่ายๆซะ แต่ก็เป็นญาติกันนั่นแหละค่ะ เป็นญาติกันแต่ว่าไม่ได้เกิดมาจากท้องเดียวกันอะไรแบบนี้ <laughs> หนิงมาที่นี่น่ะ หนิงถ่ายเป็นชั่วโมงเลยนะคะเนาะ คนที่มากับหนิงก็คือจะต้องนั่งรอนะคะ สวยงาม สีนี่สวยมากค่ะ ออกกล้องมากเลยนะคะนะ มีทั้งดอกตูมดอกบาน โอ้ สวยงามค่ะทุกคนจ๋า อยากให้ทุกคนมาเห็นว่ามันสวยมากเลยนะคะเนาะ มันก็การที่เรามาชมธรรมชาตินี่มันก็ทำให้เราได้ผ่อนคลายนะคะเนาะ ได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์ด้วยค่ะทุกคนจ๋า แล้วก็ทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นนะคะทุกคน นี่มาทางนี้ค่ะ เก้าอี้เขาก็มีให้นั่งนะคะเนาะ มีให้นั่งตลอดทางค่ะทุกคน ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีที่นั่งนะคะ <laughs> ดอกซากุระก็มีค่ะทุกคนนี่ ซากุระ นี่ซากุระของเรา บานแบบไม่ค่อยเท่าไหร่ นู่นพี่น้อง ดอกกุหลาบพันปีสีขาว ขาวจั๊วะเลย นู่นอยู่ข้างใน อยู่ข้างในโพด อันนี้ยังไม่ทันบานดีเท่าไรเลยจ้ะ ยังไม่บานดีเท่าไรเลย ยังไอ้ตูมๆก็มีเนาะค่ะเนาะ